เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวซึ้งๆ ให้ชาวเน็ตได้น้ำตาไหลไปตามๆกัน เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพเป็นคุณครู ได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของลูกศิษย์คนหนึ่ง ที่อยากได้กระเป๋ามาก ถึงขั้นฝากเงินให้เขาไปซื้อ แต่เขายังไม่ซื้อให้ เพราะวางแผนว่าจะมาเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิดให้นั่นเอง โดยระบุแคปชั่นว่าครูแค่บอกว่าลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้ และบอกจะให้ย้อนหลังก็มากอดและร้องไห้อย่างที่เห็น สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้อีกคนยิ้มได้ สรุปร้องไห้เลยต้องออกไปซื้อเลย ซึ่งภายในคลิปจะเห็นว่านักเรียนชายรายนี้กำลังกินเค้กทั้งน้ำตา เพราะดีใจที่คุณครูซื้อกระเป๋าให้ ทั้งนี้คุณครูคนดังกล่าวได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเขาอยากได้กระเป๋า ออนจะฝากเงินให้ซื้อให้ แต่ไม่ซื้อให้ เพราะว่าจะซื้อให้เองในวันเกิดเขา แต่คุณครูยุ่งจนลืม เอ็นดู แต่น้องเป็นเด็กดีช่วยงานคุณครูและช่วยดูแลน้องๆท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมคุณครู และอวยพรวันเกิดให้นักเรียนชายคนนี้มากมาย เช่นสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆสำหรับบางคนเช่นกัน สุขสันต์วันเกิดครับลูกชาย สุขสันต์วันเกิดนะลูก เป็นเด็กดีของคุณครูนะครับ ขอบคุณโลกนี้ที่ยังมีคุณครูดีๆ แบบนี้ ขอบคุณคุณครูนะคะที่ทำให้น้องมีวันพิเศษ เรื่องเล็กๆ ที่จะจำไปตลอดชีวิต เด็กบางคนมีวันเกิดแต่ไม่มีโอกาสพิเศษ